เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ทุกวันอังคารค่ะ และเมื่อวานนี้ก็เชื่อว่าหลายท่านที่ได้ติดตามรับฟังนะคะ อาจจะมีความสนใจเป็นพิเศษเป็นมติของคณะรัฐมนตรีค่ะ เรียกง่ายๆ ถ้าพูดง่ายๆ คือหวยเกษียณนั่นเองนะคะ ที่จะมาดึงดูดใจในการออมนะคะ และเมื่อวานนี้หลายคนอาจจะโชคดีกันไปนะคะ กับการลุ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล และเมื่อวานก็มีข่าวดีอีกนะคะ ซึ่งทางด้านของคณะรัฐมนตรีค่ะ เขาก็ได้มีมติเห็นชอบหลักการตามแนวทางในการส่งเสริมการออมของ กอช. ค่ะ เพื่อรองรับการเกษียณนะคะ ผ่านโครงการสลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณค่ะ โดยในเรื่องนี้นะคะ นายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในเมื่อวานนี้นะคะ ได้มีมติให้ความเห็นชอบหลักการตามแนวทางในการส่งเสริมการออมทรัพย์ของสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติ หรือ กอช. นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการรองรับการเกษียณผ่านโครงการสลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนะคะ กอช. ค่ะ ก็จะมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะคะ ซึ่งก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมตามพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติพุทธศักราช 2554 ในส่วนที่เกี่ยวข้องเสียก่อนนะคะ ตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอ แล้วก็มอบหมายให้ กอช. ดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมตามพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติ พุทธศักราช 2554 ในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับการดำเนินโครงการสลากสะสมทรัพย์ต่อไปค่ะ ทางด้านของท่านโฆษกนะคะ ท่านก็กล่าวว่าปัจจุบันนี้นะคะ สัดส่วนของประชากรผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ประเทศไทยของเราค่ะ เข้าสู่การเป็นสังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ในปี 2576 นะคะ คาดว่าประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุระดับสุดยอดนะคะ ซึ่งแนวโน้มของผู้สูงอายุที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นนะคะ มีผลกระทบต่อตลาดแรงงานอย่างมีนัยสำคัญค่ะ แล้วก็เป็นการเพิ่มภาระงบประมาณในการดูแลด้านหลักประกันรายได้ของผู้สูงอายุด้วย และแม้ว่าปัจจุบันนะคะ ระบบบำนาญและระบบสนับสนุนการออม เพื่อสร้างหลักประกันรายได้สำหรับผู้สูงอายุ จะครอบคลุมประชากรวัยทำงานทุกกลุ่ม ทั้งแรงงานในระบบและก็นอกระบบนะคะ แต่ว่าความท้าทายค่ะ ความท้าทายหลักเลยนะคะ ก็ยังเป็นในเรื่องของความไม่ยั่งยืนทางการเงิน จากแนวโน้มภาวะเงินเฟ้อที่จะเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตนั่นเอง และความไม่เพียงพอของรายได้ค่ะ ที่จะได้รับจากระบบการออมต่างๆ ในวัยสูงอายุนะคะ ดังนั้นค่ะ เพื่อเป็นการรองรับการเข้าสู่สังคมสูงอายุระดับสุดยอด โดยเฉพาะการดูแลประชาชนกลุ่มแรงงานนอกระบบนะคะ ไม่ให้อยู่ในภาวะยากจนในวัยชราค่ะ แล้วก็เป็นการลดภาวะพึ่งพิงของประชาชน ลดภาระงบประมาณของรัฐในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ รัฐบาลค่ะ จึงจำเป็นต้องเร่งพัฒนากลไกการออม เพื่อรองรับการเกษียณสำหรับแรงงานนอกระบบนะคะ แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับกลุ่มแรงงานนอกระบบ มีการสะสมเงินออมได้อย่างเพียงพอ และต่อเนื่องในระยะยาวค่ะ เพื่อใช้จ่ายในวัยสูงอายุนั่นเองนะคะสำหรับรูปแบบในการดำเนินโครงการนี้นะคะคุณผู้ฟังผู้ที่จะมีสิทธิ์ซื้อ สลากนะคะก็คือ ต้องเป็นสมาชิกกอชค่ะปัจจุบันนะคะแล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช 2533 นะคะเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระและแรงงานนอกระบบค่ะที่มีอายุไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์นะคะและ1นะคะการออกสลากค่ะก็จะเริ่มต้นประมาณ5ล้านใบต่องวดนะคะต่องวดนี่คือต่อสัปดาห์ค่ะหรือ260ล้านใบต่อปีโดยกำหนดออกรางวัลทุกวันศุกร์ค่ะรวม52งวดต่อปีด้วยกันนะคะแล้วก็ขายในราคาใบละ50บาทคิดเป็นเงิน250ล้านบาทต่องวดหรือ 13,000 ล้านบาทต่อปีนั่นเองค่ะและการกำหนดรูปแบบสลากนะคะก็จะเป็นสลากดิจิทัลเป็นสลากขูดดิจิทัลนะคะโดยผู้ซื้อลงทะเบียนการซื้อและซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ในลักษณะของแอปพลิเคชันที่ผูกกับบัญชีธนาคารค่ะทั้งนี้นะคะก็จะมีการจำกัดการซื้อสลากต่อคนได้สูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนนะคะหรือคนละไม่เกิน60ใบต่องวดนะคะเอาเป็นว่าปัจจุบันนี้มีใครที่ซื้อสลากต่องวดเกิน 3,000 บ้าง <laughs> เชื่อว่ามีนะแต่ว่าโครงการนี้เขากำหนดไว้ว่าสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนนะคะ ต่อเดือนด้วยนะคะแล้วก็ข้อที่3เขาบอกว่าจำนวนเงินที่ซื้อสลากนะคะจะถูกเก็บเป็นเงินสะสมเฉพาะบุคคลค่ะโดยจะได้รับเงินที่ซื้อสลากคืนทั้งหมดนะคะอันนี้ไม่ถูกก็ไม่สูญนะคะ ไม่ได้รับรางวัลยังไงก็ไม่สูญเพราะว่าเป็นเงินออมของเราทั้งหมดเลยค่ะในรูปแบบของเงินบำเหน็จเมื่ออายุครบ60ปีบริบูรณ์ค่ะทั้งนี้นะคะรัฐบาลก็จะ ไม่มีการสมทบให้กับผู้ซื้อสลากแล้วก็ไม่รับประกันผลตอบแทนจากการซื้อสลากนะคะข้อ4เขาบอกว่าเมื่อสมาชิกนะคะอายุครบ60ปีกอช.ก็จะมีการจ่ายเงินบำเหน็จผ่านพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือจ่ายเงินบำเหน็จให้กับผู้รับผลประโยชน์ผ่านพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของเงินรางวัลกันบ้างนะคะคุณผู้ฟัง เขาบอกว่าเงินรางวัลเนี่ยกรณีถูกรางวัลนะคะจะได้รับเมื่อประกาศผลตามวันเวลาที่คณะกรรมการกอช.กำหนดค่ะ2ก็คือรูปแบบของรางวัลต่องวดก็คือต่อสัปดาห์นะคะรวมเป็นเงินรางวัล 780 ล้านบาทต่อปี ก็คือใน 1 สัปดาห์เนี่ยจะมีรางวัลที่ 1 ค่ะจำนวน 1 ล้านบาทนะคะจำนวน 5 รางวัล รวมเงินรางวัล 5 ล้านบาทค่ะ รางวัลที่ 2 จำนวน 1,000 บาทนะคะ 10,000 รางวัล รวมเป็นเงินรางวัล 10 ล้านบาทค่ะ 3 ก็คือการออกรางวัลก็จะดำเนินการโดยกอช. ซึ่งเขาร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง 4 ก็คือการรับเงินรางวัลกอช. ก็จะจ่ายเงินรางวัลให้กับผู้ถูกรางวัลผ่านบัญชีพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชนไม่เกินวันถัดไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับมติครม.เมื่อวานนี้ในเรื่องนี้คุณผู้ฟังท่านไหนเห็นด้วยถูกใจอย่างไรแชร์กันได้นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยบางท่านเนาะอาจจะมีทั้งใต้ดินก็ยังมีอยู่ใช่ไหมซึ่งเล่นพวกนี้บางทีเงินเราอ่ะไม่ได้ออม แต่ก็เข้าใจบางคนก็บอกเปิดประตูดวงนะคะ ในแต่ละงวด แต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะซื้อเยอะเกินไปหน่อย แล้วบางทีเนี่ยไม่ถูกเลยนะคะ ไม่ได้รับเงินคืนด้วย แต่การที่ท่านมาออมผ่านโครงการนี้ค่ะ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านเป็นเงินออมนะคะ แต่ว่าก็จะไปได้รับคืนเมื่อท่านเกษียณอายุหรือว่ารับเป็นบำเหน็จนั่นเองเป็นเงินก้อนนะคะคิดง่ายๆว่าทุกวันนี้ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเอาแค่ต้นปีนี้ก็ได้นับย้อนไปสักแค่ต้นปีนี้ผ่านมากี่เดือนอันนี้เดือนกรกฎาคมแล้วผ่านมากี่งวดงวดหนึ่งเราซื้อไปเท่าไหร่นะคะก็ใครที่ถูกอาจจะได้คืนกลับมาบ้างใครที่ไม่ได้รับรางวัลเลยก็อาจจะโอ้เสียดายเหมือนกันถ้ามารวบรวมเงินดูดีๆนะคะดังนั้นค่ะใครที่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์นะคะตามที่ได้แจ้งไปก็เตรียมตัวกันไว้ได้เลยเป็นเงินออมกันด้วยนะคะเป็นการส่งเสริมการออมค่ะ